ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้คลิปนี้ผมก็จะพาดึง delay ครับกลางกับแหลมให้เท่ากันครับผมครับโดยใช้ cross ดิจิตอลครับเป็นตัวดึงนะครับว่าจะเป็นยังไงมายังไงครับผมครับจะพาตั้งแต่เริ่มต้นวัดกราฟของแหลมวัดกราฟของดอกลำโพงครับผมครับแต่ตู้นี้ครับผมใส่ network ตัด cross ที่ สามจุดห้า เค นะครับผมครับตัด cross ที่ สามจุดห้า เค โดยมี network อยู่ในตู้ครับแหลมตองแปดครับไม่ใส่ไม่ได้ครับผมต้องใส่ครับผมบนระบบรถแห่ผมถ้าเป็นพวกแหลมพวกคอมดีสี่ครับพวกนั้นผมจะไม่ใส่ C ข้างในเลยครับผมจะเป็นต่อตรงทั้งหมดครับแต่ตัวนี้จำเป็นต้องใส่ network เพราะว่าเขาเป็นแหลมทอร์โดตองแปดครับต้องมีการตัดความถี่บางส่วนลงบ้างเพื่อได้เสียงที่สมจริงครับผมมาที่เรามาทดสอบกันครับผมครับก่อนที่เราจะจูนครับเราต้องรู้ความถี่ของเขาก่อนว่าเป็นยังไงมายังไงครับผมมาเรามาเปิดกันครับเปิดความถี่แหลมก่อนนะครับผม นี่ครับความถี่แหลมก็จะประมาณนี้ครับผมผมตัดที่ สามจุดห้า เค นะครับผมครับเห็นไหมครับผมนี่ สามจุดห้า เค ครับ พอได้ตัวนี้แล้วครับผมแล้วก็หาค่าเวลานิดหน่อยครับนี่ค่าเวลาครับปื๊ดนี่ครับค่าเวลาครับมาแล้ว ได้ตรงแหลมแล้วแล้วก็จะ save ไว้ครับผม ตอนนี้เสียงแหลมเราก็ได้ทั้งค่าเวลาครับทั้งคลื่นความถี่ครับถือว่าโอเคนะครับผมไม่มีอะไรแรงอะไรเบาเห็นไหมครับผมครับอาจจะได้ boost ตัวนี้ขึ้นนิดหน่อยครับตรงประมาณสิบครับตรงช่วงสิบ boost ขึ้นนิดหน่อยครับการดึงครับอย่าพยายามดึง bandwidth กว้างนะครับผมพยายามดึงนิดๆหน่อยครับอย่าดึงกว้างถ้าดึงกว้างครับผมครับลำโพงเราทำงานได้แค่นี้ครับผมอันนี้เหมือนเราไปฝืนมันขึ้นนะครับที่ boost ขึ้นเหมือนเราไปฝืนลำโพงขึ้นการทำงานเขาจะ ผิดเพี้ยนไปเยอะพอสมควรนี่ผมดึงแค่แคบๆขึ้นครับการทำงานเขายังคงอยู่เหมือนเดิมครับผมแต่เราก็ได้ความถี่ขึ้นมาเพิ่มนะครับเนี่ยเพิ่มนิดเดียวครับผมครับ มาทีนี้ได้กลางแล้วก็ save ไว้ครับผม ต่อมาครับผมครับเราก็ต้องไปหาความถี่เสียงกลางครับว่าเป็นยังไงครับผมครับ ครับตอนนี้เสียงกลางก็มาแล้ว save ไปก่อนนะครับผมครับตอนนี้กราฟกลางก็ได้แล้วเส้น phase ก็มาครับเห็นไหมครับเสียงกลางครับ เส้น phase จะอยู่บนนะครับเราจะดึงให้มันลงมา ต่อกับเสียงแหลมไม่ได้นะครับผมครับเดี๋ยวผมจะลองดึงดูนะครับผมครับลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงครับผมผมจะเปิดสองอันเลยครับเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงนะครับผมครับ สองจุดห้า โอเคครับผมครับได้เส้น phase แล้วผมบันทึกไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้เส้น phase มาอยู่ที่เดียวกันแล้วครับผมสำคัญก็คือการดูเส้น phase ครับ พยายามให้เส้น phase เหมือนกันนะครับพยายามดูให้มันเหมือนกันครับห้ามมีเส้นรูปลักษณ์แปลกๆครับนั่นถือว่า phase ไม่ตรงกันแล้วเพราะว่ารูปคลื่น phase จะมีหลายคลื่นครับผมครับเราพยายามไหมครับเส้นสีแดงคือเสียงกลางเห็นไหมครับเนี่ยโค้งเหมือนกันเห็นไหมครับผมสีฟ้าคือเสียงแหลมเห็นไหมครับจะรูปลักษณ์คล้ายๆกันครับผมทีนี้เราจะเปิดสองตัวพร้อมกันเลยครับผมเป็นยังไง นี่ครับผมครับตัวนี้ก็ได้เพิ่มมาครับ เห็นไหมครับจุดตัดตัวนี้ก็ได้เพิ่มความถี่ที่ต่อมาครับทีนี้ผมจะเอา delay กลับไปไปสูตรดูนะครับว่าเป็นยังไงครับผมครับพยายามดูเส้นไว้ครับมันจะเปลี่ยนแปลงที่เส้นนะครับผมครับพยายามดูเส้นไว้ นะครับ เห็นไหมครับ delay ขยับปั๊บลำโพงทำงานในพ้องปั๊บครับเห็นไหมครับมีผลต่อเสียงทันทีเลยเห็นไหมครับผมครับ ตรงนี้ตกลงอัตโนมัติเลยนะครับผมครับนี่คือการต่อเฟสถ้าต่อเฟสไม่ถูกวิธีมีสิทธิ์ทำให้เสียงตัวนี้หายได้ครับหายอะไรครับต่อไปก็ต้อง boost boost เกิดจากความอะไรครับเสียหายครับมีดอกขาดบ้างอะไรบ้างหลายสิ่งหลายอย่างมารวมกันครับผมครับ กลับไปที่เดิมดีกว่าครับ อ่า นะครับกลับมาที่เดิมครับตรงนี้ก็ได้ความถี่เพิ่มขึ้นมาครับผมครับทีนี้ผมดูแล้วว่าแหลมมันสูงเกินไปครับผมจะดึงกราฟแหลมลงมาอีกนะครับผมดึงเสียงแหลมดึงเกณฑ์นะครับไม่ได้ดึงอื่นดึงเกณฑ์ลงมาครับผมครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับโอเคผมปิดกราฟทั้งหมดก่อนครับเดี๋ยวกราฟเดี๋ยวนะครับเดียว นี่ครับครับก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานตู้ตัวนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นดอก บี เอ็น ซี ครับที่ใส่อยู่ในตู้กลางตรงนี้ครับผมครับ ครับก็ผ่านไปอีกหนึ่งคลิปครับผมสำหรับการวัด delay ครับมี delay ไม่มี delay มันต่างกันยังไงครับผมครับขณะนี้ผมดึงดอกไปเท่ากันแล้วนะครับผมยังมีความไวของดอกที่เหนือกันอยู่นิดหน่อยครับผมครับไม่ถึงหนึ่ง millisec ครับแค่นิดเดียวนะครับผมครับแค่ไม่ถึงหนึ่ง millisec เห็นไหมก็มีผลเยอะขนาดนี้ครับผมเกิดดอกลำโพงครับไม่เท่ากันคิดดูครับว่าจุดตัดตรงนั้นจะหายเยอะขนาดไหนครับผมขณะนี้เราทำแบบ ออกแบบตู้แต่เริ่มต้นครับยังห่างกันไม่ถึงหนึ่ง millisec ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับตู้ใบนี้ครับผมได้เสียงตู้ที่จริงครับโดยวางที่บนพื้นเลยนะครับผมครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปครับก็ลองไปประยุกต์ใช้กันครับแต่ละคนครับอาจทฤษฎีจะไม่เหมือนกันการจูนคนละคนอาจจะไม่เหมือนกันครับผมทฤษฎีคร่าวๆผมก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ผมประยุกต์ใช้งานไปเรื่อยไปเรื่อยผมก็เอาทฤษฎีมาประยุกต์ใช้งานปฏิบัติบ้างเพื่อให้ได้งานที่จริงและตอบโจทย์ลูกค้าทุกท่านครับผมเอาละครับผมก็ฝากไว้อีกหนึ่งทิศกับเอกสาวครับขอบคุณครับผม